สวัสดีค่ะ อสม.เคาะประตูหน้าบ้านต้านโควิด สิบเก้า ค่ะ B เว้นระยะห่าง M ใส่แมส H หมั่นล้างมือ T วัดอุณหภูมิ T ตรวจหาเชื้อ และ A แอปพลิเคชันค่ะ สำหรับสิ่งที่ควรปฏิบัติ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ ตามนี้เลยนะคะ อันดับแรก อสม.ต้องเตรียมความพร้อม วอร์มร่างกายก่อนออกปฏิบัติงานค่ะ นอกจากมีความพร้อม อสม.ก็ต้องมีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะ อสม.ออกให้ความรู้กับทุกคน แม้กระทั่งผู้ป่วยติดบ้านค่ะ ในทุกๆครั้งที่ อสม.ออกปฏิบัติหน้าที่ ทุกคนในชุมชนก็จะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยค่ะ ในการปฏิบัติงาน อสม.มีการตรวจวัดอุณหภูมิ แนะนำวิธีการป้องกันโควิด สิบเก้า เบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นการใช้เจลแอลกอฮอล์ และก็ผ้าปิดจมูก และที่สำคัญต้องหลีกเลี่ยงการสัมผัสและใกล้ชิดกับกลุ่มเสี่ยงด้วยนะคะ
อื่นนี่เพิ่นให้มีเบอร์โทรนำเออเอาสมมุติหน่อยมาเล่มหนึง
คือเราเข้าเซเว่นจั่งซั้น
เออคือจังเฮาเข้าเซเว่นนี่เพิ่นอยากให้มีมาตรการจังซั่นนะ พวกร้านค้า เออถามอ่ะเดี๋ยวนี้นี่ล่ะเพิ่นมาจากไสเออให้ลงเออลงให้แน่ขอร้องบ่เป็นหยังเขาเจ้าจักเบิดล่ะคุมื้อนี่
ให้ลงแหน่ ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาไว้ข้างนอกนี่ก่อนสิเข้าล้างมือกันเด้อ แต่ว่า มันก็สิยื่นไปเนาะธรรมดาเพิ่นก็มีนี่เนาะ ร้านค้าเออแต่ว่าอันนี้
ทุกชีวิตย่อมสำคัญต้องหมั่นดูแลตัวเอง และดูแลคนในครอบครัวของคุณด้วยนะคะ